สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม
อ่ะ
KC Gamer TV พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เจ้าเก่า
วันนี้ก็มี พรรคพวกพี่น้องมากมายหลายหลายคนนะมีพี่แป้งซีบิงซิจุด
เอาหูเอาหู
เอากับพี่ไม้ครับแคสมันครับ <laughs> แล้วก็พี่กิตอีวานะครับเพิ่งศึกมาเลยนะศึกมาเล่น
ทหารเดินผ่านไง
หรือเรียกสั้นๆว่าพี่ศึก
โอ้โหนี่ใครเนี่ย
เฮ้ย ใครอ่ะ
สวัสดีเพื่อนๆพวกเราคือเด็กแฝดสาม พวกเราคือเด็กแฝดสาม
คือ
ผมน้องสุดครับ
พอเป็นลูกก็ต้องพูดแบบเด็กใช่ปะ
เจ้าอยู่ไหน
ใช่ครับ
ใช่ครับ
พ่อทำไมพ่อขาวอย่างนั้นพ่อ
อุ้ยพ่อครับ
พ่ออย่าเล่นไฟครับอันตรายพ่อกิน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 เลยกิน
พ่อ
จะเผาเด็กชิบหาย
กิน
จะทำกุมารทอง
เด็กบูทว่ะเด็กบูทว่ะ
พ่อครับพ่อครับผมอยากให้พ่อรนเทียนที่ตัวผมครับ
เด็กบูท
มันลนยังไงกูอยากเอารถเทียนลนเบียร์เฮ้ยมีปืนด้วยวะเฮ้ยเอาปืน
ครับ
เฮ้ย
มาปืนมา
เฮ้ยปืน
เฮ้ย
อะไร
ยิงมึง
เฮ้ยพ่อหยุดปืน
ยิงได้ปะ
พ่อผมอยากเล่นปืน
ไหนอะ
โดนยึดปืน
ผมอยากเล่นปืนครับ
ได้แล้ว
เฮ้ยพ่อยิงเด็กทำไมอ่ะ
ผมโดนยิง ยึดปืน
ในเก๊ะมีอะไรอ่ะในเก๊ะ
พ่อครับหน้าผม
อุ้ย
อะไร
ทุกคนเข้าช่องระบายอากาศดิตรงข้างๆตู้อ่ะ
เฮ้ยทำไม
วะ
เข้ามาแล้ว
คุณต้องไปแล้วครับโอ้
โอ
เอ้ย
ห้องใหม่เนี่ย
้
เอว
โห
พ่อ
นี่มันโรคใหม่นี่พี่ไม้
ห้องรถ
ห้องรถ
ลงมาพี่ไม้
ผมเจอถังสีผมจะกินให้หมดเลยครับพ่อ
พี่ไม้ลงมา
ไม่เอาอ่ะทำไมตอนนั้นตัวเขียวเป็นจ้ากระฮักเหรอ
ผมมีเชื้อฮักครับ
เฮ้ย ทำไมตัวเขียวอ่ะเอ้ยฉันกินด้วยดีกว่า
เดี๋ยวนะ เก็บลูกบอลก่อน
โอ้โห
กินแล้วมาเปลี่ยน
เดี๋ยวจะ
กินแล้วรู้สึกสะพรึง
สีกันเถอะ
เฮ้ยพวกเราไปอาบน้ำกันเถอะ
เฮ้ยเทิร์นออนเรียบร้อยแล้วอาบน้ำกันอาบน้ำกัน
อาบน้ำกันอาบน้ำกัน
เอา
โอ้โห
เดี๋ยว
โอ้โหสะอาด
โอ้ย
โอ้บุญ
มัน เฮ้ยเดี๋ยวทำไมตัวพี่ไม้มันไหม้อะวะ
อะไรวะน้ำตาไหล
มันมีแต่ซักแล้วขาวขึ้นซักแล้วดำคืออะไร
แอบแล้วแอบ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 ลงมาลงมา
แอบ
พวกเราลงมา
เดี๋ยวมาแป๊บนึงเดี๋ยว
แอบ
แอบไงวะ
เดี๋ยวก่อนโอ้โห
จะเปิดแล้วดิ
พี่ไม้เงยหน้าอีกรอบดิ
เฮ้ยอย่าขาทะลุขาทะลุขาทะลุ
พี่ไม้ ร็อก
กุญแจกุญแจ
กุญแจอะไรอะกุญแจอะไรอะ
เฮ้ยกุญแจกุญแจนี้เอาไว้เปิดอะไรอ่ะ
เอ้ย
อะไรอะ
เฮ้ยไปดูดีกว่ากุญแจนี้เปิดอะไร
เฮ้ยมันมีไฟด้วยวะ
พ่อครับ ผมมีกุญแจครับ
Open car
เฮ้ยกุญแจรถกุญแจรถเร็วกุญแจรถ
Open car
กุญแจรถออกมานี่
กุญแจรถ
เฮ้ยเพื่อนเราอยู่ในรถเพื่อนเราอยู่ในรถไปแล้วไปแล้วไป
กุญแจรถ ไป
เฮ้ยไปเลยพ่อไปเลย
แล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเพื่อนเราอยู่ในรถ
เฮ้ยไปเที่ยวกันไปเที่ยวกัน
ขับรถขับรถเร็วขับรถเร็ว อะไรวะ ยิงเขาทำไมเนี่ย
โคตรร็อก
แล้วมันเอาไงวะ
โอ้ยลงไปใต้รถ อึ๊บ
แดกสีแดกสี
ขึ้นไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยว
แป้งขึ้นได้ขึ้นได้
อึ๊บ
นี่กุญแจนี่กุญแจนี่
วู้
น้ำมันหน่อยได้ไหมกินน้ำมันได้ไหม
พ่อครับ พ่อครับผมจะตายในรถ
มานี่ มาขึ้นรถนี่
นี่เสียงกุญแจนี่กุญแจอยู่ข้างล่างเอาไปไหนมาเนี่ยกุญแจบัก
อุ้ยกุญแจ
ปั่นแม่งเลยเฮีย
กุญแจบักอยู่ข้างล่าง
แม่งดื้อนะเฮียปั่นแม่งเลย
กุญแจ
สะอาดแล้ว
กุญแจใส่
กุญแจน่าจะเอาไปเปิดไอ้นี่บ้านน่าจะเอาไปล็อกโอ้ยเดี๋ยวเอา พี่ไม้ตายอีกแล้ว
นี่ไง
เฮ้ยเขาเป็นเด็กเหรอ
ใครเป็นพ่ออ่ะอ้าว
แล้วใครเป็นพ่อวะ
อ้าวเฮียเด็ก
เดี๋ยว
ก็
ไม่มี
หมดเลย
บอกแล้ว
พ่อ
เมื่อกี้พี่แป้งไม่ได้โยนคนไปฝังพ่อเนี่ย
อ้าวตายแล้วนี่เป็นลูกไม่มีพ่อ
ไม่มีพ่อ
ไปเล่นในห้องน้ำดีกว่า
ไปพวกเราไปห้องน้ำกันเถอะไปพวกเรา
นี่เราก็เป็นลูกกัน เอากระแทกหัว
ในห้องน้ำอยู่ไหน
วันนี้พ่อไม่อยู่ มา
พ่อไม่อยู่เรามาฆ่าตัวตายกัน
เร็วมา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 เร็ว
น้ำมาอาบน้ำ
เฮ้ยอาบน้ำ
เอาน้ำโอ้
โอ้โห
อาบน้ำอาบน้ำ
สบาย โอ้โอ้เดี๋ยวทุกคน
เดี๋ยว
โย
ตาลาย
โยโย
เดี๋ยว
สงสัยน้ำร้อนเกิน
น้ำมันร้อนเกินไป น้ำมันร้อนเกินไป
อย่า อย่าหัวอย่าหัวอย่าหัว
ทำไมดำปีเลยวะทำไมดำปีเลยวะ
ดำวะ
อย่าหัว
โอ้โห
พี่
แต่ว่า
พี่
กลับไป
กิตผ้าอ้อมเริ่มเหลืองแล้วขี้แตกใช่ไหม
พ่อครับผมเห็นบางอย่างที่คล้ายๆกับ
โอ้
สบู่ซึ่งผมกินไปแล้ว
เฮ้ย
เอ้าลูกกินทำไมเรา
ใครกินวะ
ไอ้ แล้วลูก
เกี่ยว
อุ้ยเดี๋ยว
จะไป
ไอ้ย่าง
ยากเกี่ยว
รีบย่างไปไหน หัวโตเลย
อร่อยว่ะ
ไม่พูดห้ามทำเพลงพี่ไม้ไปย่างตัวเองเฉย
รีบไปไหนวะ
พี่กิตย่างตัวเอง
เอาอยาก
ไอ้ที่แบตเตอรี่อร่อยนะข้างในมีแบตเตอรี่อยู่
เฮ้ย
เฮ้ยลูกอยากกิน
น่ากินจังเลยอ่ะกรุบกรับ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 
ลูกอยากกิน ไม่โอ้โหกินอร่อยเลย
อร่อยครับพี่ไม้ปิดตู้เย็นได้หน่อยดิอยากติด
ตก ตายแล้ว
มาเรา
แอร์อยากติดแอร์
ประเทศไทยมันร้อน <laughs> อยู่อย่างนี้แหละ
เดี๋ยวลูกยา ไม่ยาอยู่ไหนเอือ
กูตบนี่ตบ ตายแม่ง
พี่กิตกินอีกขี้
ทำไมลูกไปกินขี้อย่างนั้นล่ะลูก
โอ้ยอร่อยเลยอ่ะ
นี่มาแข่งกันบูธนี่
พ่อไปที่อื่นดิพ่อมาตรงนั้นทำไม
ดิฟ
<laughs> พ่อมีอะไรแปลกคีบ
พ่อคีบลูกเลย
พอคิดรู้ไงวะ
พ่อคีบลูกพ่อคีบลูก
โอ้โหย
ลูกๆอยู่กันดีไหมลูก
มีแม่
พ่อ
ทุกคนเล่นอะไรกันน่ะฮะ
พ่อ
ลูกเล่นคีย์บอร์ดพ่อมาดูลีลาพ่อดูลีลาของลูก
เดี๋ยวก่อน อันนี้กุญแจนี่ไม่ควรเล่นนะลูก
พ่อมาดูลีลาของลูกนี่
เอาละลูกๆทุกคนพ่อคิดว่าลูกควรจะเอายามาให้พ่อนะ
พ่อ
เฮ้ย
ไอพี่ ไม่เอายาไม่ได้
พ่อลูกไปแล้วพ่อ
เฮ้ยเอายามา
โอ้
ลูกเอายามา
มันยาอะไรเอาพ่อเอาไปไหนเนี่ย
เฮ้ย
ดื้อจริงๆเลยมาพวกเราไปห้องนอนกันได้แล้วถึงเวลานอนแล้วลูก
เฮ้ย
เฮ้ย
ลูกไม่นอนแล้วพ่อ
เอาลูก พ่อเจอไส้กรอกอะเผื่อลูกๆจะอยากกินอะไส้กรอก เอาลูกกินกันได้เลย
ทำไมรูปหล่น
<laughs> กินงำๆ
เดี๋ยวพ่อทำไมมันดูรูปทรงอิสระจังพ่อ
ลูกกิด
มาหมดทำไม
ลูกกิดกันเลย
ฆ่าอีกนี่แหละเรียนลูกตาลูกเรียน
ลูกฆ่าลูกกันเอง
เฮ้ยอย่าแกล้งอย่าแกล้งลูกไม้เดี๋ยวลูกกิดเลิกเล่นแบบนั้นยังไม่ถึงช่วงเวลาสงกรานต์ลูก
อะ
ว่า
พี่ไม้คุณกำลังจะเดี๋ยวลูกอย่า
เอา
ออกมา ออกมาลูกตรงนั้นมันเป็นเตาผิงไฟเตาผิงไฟแบบใหม่
กันเลยนะพ่อ
เอ้ยเดี๋ยว ลูก ลูกดำปีเลยลูก
ล็อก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 
ลูกจะฆ่า
ยา
พ่อ
ลูกกันเอง
ลูกยาลูกยาออกมา ออกมาลูกไม้ ลูกพ่อคิดว่าพ่ออาจจะแบบ เอาลูกไปอยู่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเลย ถ้าลูกยังทำตัวกันแบบนี้พ่อได้ไปอยู่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า
ทำไมพ่อทิ้งลูกล่ะพ่อ
พ่อ
เอาแซลมอนไหม
เอาหมด
อ่ะ
กินทุกอย่างเลยพ่อเอามา
ปิดตู้แม่งเลย
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งปิดพ่อลากแซลมอนลงมาไม่ได้ลากแซลมอนเดี๋ยวก่อน พ่อกำลังพยายามลากแซลมอนเดี๋ยวทุกคน
เฮ้ยเฮ้ย
พ่อหน้าจอลูกเปลี่ยนสีแล้วพ่อ
ออกมาออกมา เฮ้ยอย่าเล่น
ไม่ออกมาเหรอ
อย่าเล่น ไอ้พวกนี้นี่อย่าเล่น
เฮ้ยกระดาษอร่อย
ได้พ่อ
เฮ้ย
ลูก กระดาษอันนี้พ่อเพิ่งเช็ดตูดมาอย่ากินอย่ากินแบ่งแบ่งกันแบ่งแบ่งกัน
โอ้ย มันรสชาติกะเพราจะแดกแดก
คนละชิ้นคนละชิ้น อย่าจูบกันอย่าจูบกัน
ใคร
อย่าจูบกันอย่าจูบกัน ลูกพ่อสุดจะทนกับการที่ลูกปิ้งตัวเองแล้วนะเอาลูกเข้าไปเดี๋ยวพ่อปิดเอง
พ่อมันเปลี่ยนสีพ่อมันเปลี่ยนสี
ออกไม่ได้
พ่อเกลียดลูกมากเลยเนี่ยเมื่อไหร่ลูกจะเลิก
เราเปลี่ยนสี
เมื่อไหร่ลูกจะโตเนี่ยเบื่อมากเลยลูกไม้ลูกไม้เอายามาลูก
ไปจ้ะ
ยิง
นั่นอะไร อย่า ไปเอามาจากไหนนั่นเป็นของเล่นวัยเด็กของพ่อเลยนะอันนี้ลูกกิจ
บ๊ายบายนะพ่อนะ
ลูกกินเหรอ
เออ
นะลูกกิจเด็กดีเอาปืนมาให้พ่อลูกลูกกิจเด็ก
ลูกไหม
ไม่
ดีลูกกิจเด็กดี
ไม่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 
ลูกกิจเด็กดีเอาปืนมาให้พ่อลูก
ขึ้นไปไงอะอยากขึ้น
อย่ากินลูกอย่ากินลูกอันนี้เอาพ่อไว้ถูตูด
อ๋อตูดอ้าวนี่ผมกินน้ำตูดเหรอเนี่ย
อ๋อ
อย่า เดี๋ยวลูกไม้
ลูกไหมผมว่า
ลูกไม้เอา
อะไร
ทำไมดำกันวะ
ยามา เอายามาลูกกิจกำลังจะตายแล้วเนี่ยลูกกิจลูกกิจ อึชลูกกิจอ่ะเป็นไงบ้างลูกกิจอาการดีขึ้นไหมลูกใครอยากไปเที่ยวบ้างมาเดี๋ยวพ่อพาไปเที่ยวเร็ว
ไม่โดน
ผมอยากไปเที่ยว
มามามาขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
อยากไปเที่ยวครับ
หากุญแจรถก่อนกุญแจรถอยู่ไหน
เดี๋ยวพ่อพาไปเที่ยวพาไปเที่ยว
เดี๋ยวพ่อ
ไปเที่ยวหน่อยไปเที่ยวหน่อย
ลูกไม้แดก
พ่อมาไปเที่ยวหน่อยพ่อ
ลูกไม้แดกสีแล้วพ่อเอา
อ้าวเดี๋ยว โอ้ยลูกไม้ ทำไมซนจัง
ไอ้แต่มัน
แซลมอน
เฮ้ยเหี้ย เขียวเลยชิบหาย
พ่อลูกเปลี่ยนสีแล้วพ่อ
อะไรพ่อ
ปะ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 
นี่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 เอาสเต็กสเต็กสเต็กอ่ะเฮ้ย ไอ้ไปไหนอ่ะ
ใครชอบตาย
โอ้ยพ่อทำอะไรนะ
ตก
พ่อทำอะไรมาเนี่ยพ่อเอาไอ้อันนี้มาด้วยทำไม
อย่าออกจากบ้านอย่าออกจากบ้าน
นี่นี่นี่พ่อครับนี่ค
ไส้กรอกพ่อเจอไส้กรอกพ่อืเจอไส้กรอก
อของเล่นใหม่ที่ผมซื้อมาจากคลองถมครับพ่อ
พ่อก็มีของเล่นเหมือนกันลูก พ่อก็มีของเล่นเหมือนกันนะลูก
พ่อครับดูนี่ พ่อครับ
ฉีดยาให้ฉันตายไปเถอะหมอ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย พ่อเป็นไร
พ่อเป็นไรครับ
พ่อเป็นไรเหรอ
เฮ้ยพี่ไม้ตัวสีฟ้าแล้ว
รุ่นกระเด็น
อยู่ไหนอะ
อยู่ไหนไม่อยู่ไหน
พ่อครับ
ในตู้เย็นแน่เลย
พ่อครับ ลูกไม้เล่นค้อนครับแล้วก็เสียบปลั๊กไฟด้วย
ไอ้เหี้ยเล่นได้ไงวะ
ห้องครัวเหรอ
อย่า
เฮ้ย เร็ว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 ไปเอาซ่อมไปเอาซ่อม
เก้าอี้มาทำไมนะเอ้ย เก้าอี้
โอ้ยโอ้ยไฟ
เฮ้ย
โอ้
ได้ไงวะ
พี่ไม้เบิร์น
ทำไมเข้าไป
เปิด
มอง
ยาที่
ใน
ลั่น
วินว่ะ
เพื่อนๆนี่เราเจอที่ล็อก
ตอนพ่อยิงลูก
มันเป็น
พ่อรู้แต่ว่า
ลูกตัวโยก
ตอนนี้ตัวเขียว
เฮ้ยพี่ไม้มาดูพี่ไม้มาดูดิพี่
ลูก
อะไร
ไม้มาดู
ตัวโยกแล้วไม่ทันแล้วหา
ไม่ทันแล้ว
ทุกคนมาช่วยเปิดแก๊สให้หน่อย
เปลี่ยนตัวยังที่หายอยู่ไหนวะ
เปิดเองก็ได้เบิร์นตัวเอง
พ่อแกเปอร์
ผมจะเป็นไก่ในวันขอบคุณพระเจ้าไก่ย่าง
ไปด้วยครับไปด้วยครับ
มาพวกเราเข้ามา
กำลังจะไปแล้วพ่อ
เอา
ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบา
ไปไหนอะ
ย
บายบายอ่ะ
ไปไหนอะ เอา
ไปจากเกมนี้
เดี๋ยวไปเล่น Dead or Alive ไงเดี๋ยวไปเล่น Dead or Alive
แก๊ง